ค่ะนี่นาตีนบ้าน นาไร่ใหญ่ตีนบ้านไร่สุดท้ายที่เป็นไร่ใหญ่ นอกนั้นก็สิเหลือไร่น้อยน้อยเนาะค่ะ
ค่ะบ้านหลังนี้ก็บ่แม่นบ้านข้อยดอกเนาะค่ะ บ้านยายบ่บ้านใกล้ชิดกันเนาะค่ะ แต่นาลิงลี่ก็สิผ่านมาทางบ้านเพิ่นเนาะค่ะ <laughs> บ้านของลิงลี่ก็อยู่หม้อง ต้นลำไยเนาะค่ะ ที่เห็นคือต้นลำไยนั่น ค่ะพี่น้องป้องไปเสียงนกอยู่บ้านข้อยก็ดังมาจนฮอดนาเนาะ จังแม่นสาดเพิ่นม่วนเพิ่น ฮ้องคักเนาะค่ะ เสียงเพิ่นไปอยู่หัวนาก็ยังได้ยินอยู่ ค่ะมื้อนี้ลิงลี่ก็เจ้าเนาะค่ะนี่คือนาตีนบ้านค่ะพี่น้อง ลิงลี่ก็นำเสนอทุกปีทุกปีเนาะค่ะเพราะว่ามีนาตีนบ้าน <laughs> นาตีนบ้านนี่ก็ สิมีปุ๋ยหลายแหน่เนาะค่ะ แล้วก็ เอื้อยมาซอยแต่ในมื้อ นี้เพิ่นมาเพิ่น เพิ่นก็ผ่านลงไปถอนกล้าเนาะค่ะ นี่ก็รู้จักนิสัยเอื้อยเอื้อย มันปุ๋ยหลายเนาะค่ะเอื้อยเป็นคน สะอาด <laughs> เอื้อยเราเป็นคนสะอาดก็รู้จักเราอยู่แล้วก็ เอิ้นใส่เราก็แกล้งบ่เห็นแล้วก็ย่าง กายผ่านไป ตะกะทางกลางนาเนาะค่ะนี่ก็ดำอยู่ <laughs> ค่ะช่วงนี้ เอ้เป็นสังคมก้มหน้าเนาะค่ะพี่น้องก้มหน้า หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินเนาะค่ะ ก็ยังหลายนะคะพี่น้องนี่คือ นาไฮ่บักใหญ่นี่ก็เป็นไฮ่สุดท้ายที่ที่ใหญ่ที่สุดเนาะค่ะ ก็เบิดกาไปแปดสิบ เจ็ดมัดเนาะค่ะ เอิ้นลีหาบกามาแปดสิบแปดมัด ก็เหลืออยู่มัดครึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะนี่คือนาไฮ่ใหญ่ คือดำห่างเนาะค่ะดำห่างก็ใส่หน่อย เมื่อยโดกาเนาะ <laughs>
เด้อ มาเด้อพี่น้อง ทำหน้าเด้อ
ค่ะจากมุมนี้เนาะค่ะอยู่ ไอ้ขอนขอนมาทั้งบ้านของหมู่เนาะค่ะหมู่ ก็ยืนอยู่ ทั้งบ้านทั้งครัวเพิ่นเนาะค่ะก็อยู่ ซื้อกับนาดินดีพอดีเนาะค่ะหมู่เพิ่นก็เลย จับ กล่องมา ถ่ายคนดำนาพุ่นนะ <laughs> ค่ะขอบคุณหมู่พวกที่ส่งภาพมาให้เนาะค่ะ ค่ะลักษณะ ไอ้นาของนี่นี่เบิดทงนี่เนาะค่ะสิบกว่าไร่นี่ สิเป็นในมีลักษณะดิน ดินเหนียวเนาะค่ะดิน เป็นดินตุ่มดินโคลนเหนียวเหนียวเนาะค่ะ แดงๆนี่คือคือ เสื้อผ้านี่ ต้องได้ทิมเนาะค่ะแต่ละปีนี่ต้องต้องได้ทิมเพราะว่า เออมันก็สิเป็นขี้ตมไปเบิดเนาะก็ซักจนบ่ออกเนาะค่ะบาง บางตัวที่ซักออกก็เอามาใส่คือเก่านะคะ นี่คือ เอ่อนี่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นดินลักษณะใดเนาะค่ะคือ มาแต่หย่อนขาลงไปเนี่ยเจ็บปวดเนาะค่ะปวด แข้งปวดขาเนาะค่ะนี่คือ มันก็สิเป็นดินตม เหนียวๆเนาะค่ะ ค่ะนาไร่ใหญ่ๆแบบนี้ก็ดำ ลัดหน้าลัดหลังเนาะค่ะหม้องใดสิเป็นตาแล้วลัดไปเนาะค่ะ นี่ก็คือ หม้องจบอยู่นี่เนาะค่ะหม้องแล้วอยู่นี่ค่ะสำหรับนาตีนบ้านนี้เนาะค่ะ บ้านที่เห็นก็คือ บ้านยายคำบ่อเฮาเนาะค่ะบ้านใกล้ๆชิดติดกันเนาะค่ะของลิลลี่ ทางซ้ายมือมานี่คือต้นลำไยนี่จะเป็นบ้านของลิลลี่แต่บ่เห็นเนาะค่ะเพราะว่ามีต้นลำไยบังอยู่ ค่ะอีกหลายๆมื้อเราก็สิมาเบิ่งกันเนาะค่ะเพราะว่านาตีนบ้านนี่สิงามไว ว่าอยู่ใกล้บ้านคนเนาะค่ะมี น้ำ ปุ๋ย <laughs> ไหลลงมานี่สิเฮ็ดให้ข้าวงามเป็นพิเศษเนาะค่ะ ค่ะใน อีกหลายๆมื้อก็มาเบิ่งกันเนาะค่ะ ก็สิงามไวเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกการเบิ่งการชมค่ะทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกความมักแพงทุกความคิดฮอดคิดถึงที่มีให้กับช่องลิลลี่ คนผู้ให้อยู่ประจำประจำเนาะค่ะ See you again tomorrow ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย